กินไม่ไหวเผ็ด ทิ้งแม่งเลย กระเทียมนะครับผม โอเคทีนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ ยังไงถ้าใครได้ดูคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win murgsot เช่นเคยนะผมณตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในลำห้วยเลยครับตอนนี้ เหมือนนั่งอยู่ ในอ่างกุดชี่อะไรเงี้ยครับผม โอเคนะเพื่อน คือไม่มีคอนเทนต์นะครับช่วงนี้ ด้วยว่างานมันยุ่งมากแล้วก็ เขาเรียกอะไร ไม่มีเวลานะผม แต่วันนี้มีเวลา สักครึ่งวันนะผมก็เลยแอบ แอบมาดำ ในลำห้วยที่เคยมาไม่ได้มาพักใหญ่ๆแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ได้จุดไฟไว้ ตรงนี้นะ เป็นเนินดินข้างห้วยนะผม แล้วได้ปลามา สี่ห้าตัวเล็กๆนี่ผม เราทำการมาทอดปลาตรงนี้อ่ะ นี่ก่อนจะทอดผมเอาขี้ออกก่อนนะผม ขี้ก็ออกในนี้ครับผมออกตรงนี้แหละ เฮ้ยได้หกตัวแล้วครับหกตัวเพื่อนๆ อืม รู้สึกว่าไม่ได้เอาช้อนมาด้วยเวลาทอดทอดยังไงยังไม่รู้เลย เดี๋ยวผมว่าทำการผ่าขี้ออกก่อนนะเพื่อนๆ ตอนนี้ไฟก็กำลังลุกดีนะไม่รู้จะไหม้ข้างทางหรือเปล่านะ
เราจะเข้าป่าแล้วเพื่อนๆเข้าไปไม่มียาก ผมทำการตั้งน้ำมันก่อนดีกว่าไม่ไหม้
ระเบิดอย่างเดียวเลย อ้าวกระทะกูไหม้แล้ว เอามัวแต่คุยกระทะไหม้แล้วเพื่อนๆดู ไม่รู้ว่าจะเป็นบัตรยักษ์หรือเปล่านะมีดก็น่ากลัวเหลือเกิน นี่ตัวเหรอ หม้อก็จะไหม้แล้วเพื่อนๆ กำลังร้อนจัดอะเพื่อน อยู่บ้านนะครับใครใครบางคนอาจจะ ถามว่าผมทำไมชอบมาป่านะ ชอบอยู่ตามลำห้วยชอบอยู่ป่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ชอบอยู่บ้านนะครับผม ร้อน เดี๋ยวเราทำการทอด เพื่อนๆฟังเสียงนะครับผม โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ ไม่ได้เอา อะไรนะ ค้อนมาด้วยนะผม ค้อนยาว สำหรับพลิกปลานะเดี๋ยวผมไปหาไม้อะไรมาก่อน บรรยากาศหาไม่ได้นะครับที่บ้านนี้แบบนี้ อ้าว เป็นไงล่ะเพื่อนๆดู ช้อนก็ไม่มีนะ ใช้ไม้แล้ว จานก็ไม่ได้เอามาดูครับ สีสันแบบกรอบๆเลยเหลืองๆเลยนี่ น่ากินมาก หอมจริงๆเลยหอมมาก แล้วผมก็กินในหม้อนี่ครับผม อ่ะ ไม่รู้ว่าก้อนหินนี่จะหล่นใส่หัวเปล่าไม่รู้นะนั่ง นี่กับไฮโซอยู่ <laughs> ในลำห้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดู โรยพริกเกลือไปเรียบร้อยนะ แถมด้วยกระเทียม หนึ่งกลีบดำๆเดี๋ยวลองชิมดูสิเพื่อนๆกรอบว่า อืม ร้อนๆเลยครับผม ร้อนๆแล้วก็ กรอบ แล้วแกะกระเทียมก่อน ผมเข้าป่านี่ผมจะไม่เข้าจะไม่พกพวกข้าวหรือว่า พวกเป็นเนื้อนะครับผม น้ำก็ไม่พกมา ก็ทำให้ผมเหี่ยว เหี่ยวกว่าปกตินิดนึงนะครับผมไม่ใช่นิดนึงอย่างเยอะเลยแหละ บรรยากาศหนึ่งกับ นอนอยู่บน ในอ่างกุ๊กกุ๊ดที่อะไรเงี้ยเพื่อน โคตรเท่เลยครับผม ชีวิตที่น่าอิจฉาน่าดูนะครับผม นี่เป็นตัวแล้วผม อืม กระเทียม เพิ่มกลิ่นปากเข้าไปครับผม ปลาพวกนี้เวลามันทอดกรอบปุ๊บเคี้ยวทั้งก้างได้แล้วผม ทั้งครีบอะไรใส่หมดเลย ถ้ามัวแต่แกะกินไม่ได้กินเนื้อผมเพราะก้างมันเยอะ อืม ด้วยบรรยากาศแล้วก็ ก็จะหกโมงนะ บวกกับ แช่อยู่ในน้ำเลยโคตรบรรยากาศโคตรดีเลย ถ้าเป็นน้ำเลยต้องยกซดอย่างเงี้ยเพิ่มแกงให้เป็นแกงไงเพราะช้อนก็ไม่เอามา ดูเพื่อนๆ ไม่เห็นละนี่ เพื่อนๆมีคนไหนมีโอกาสได้ไป ทำกินในลำห้วยหรือว่าในป่าแล้วบอกเลย เอาเลยครับผม โคตรอร่อยครับผม อร่อยกว่าอยู่บ้านอยู่กับบ้านแน่นอนเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บ้านบรรยากาศมันไม่ได้เลยนะผม กินอีกแล้ว อืม กรอบหอมอร่อยมาก ถือว่าเป็นการ ทำคอนเทนต์แบบ <coughs> เหมือนง่ายๆอีกแล้วนะผม คล้ายๆสิ้นคิดอีกแล้ว เพราะฉากยิงปลาก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับผม ตอนที่ตั้งกล้องมันก็ ไม่ได้อีกนะผมมันไม่ค่อยได้ปลาหรอก จะได้ปลาตอนที่เอ้ยรู้สึกไม่ค่อยมีปลาบ่แถวนี้เรายิงได้ครับผมตั้งกล้องไม่ทันแล้วทีนี้ อยู่กลางป่าโดโดอีกแล้ว นี่นี่หัวนะ กรอบมาก หัว อืม กินไม่ไหวเผ็ด ทิ้งแม่งเลย กระเทียมนะครับผม โอเคทีนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเพื่อนๆยังไงถ้าใครได้ดูคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ้งดิ้งดิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ผมนะครับ Win murgsot นะครับผม ทีนี้เวลาผมอัพคลิปลงใหม่ๆเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆที่กดกระดิ่งไว้นี่จะได้มีโอกาสได้ดูก่อนใครแล้ว โอเค ทีนี้ผมก็จะลาเพื่อนๆด้วย ปลา ปลานี่น่าเป็นปลาพวงตัวใหญ่นิดนึงนะครับผม เอากินทั้งตัวแล้วผม อืมหมดแล้วนะครับผม ผมก็จะทำการ อาบน้ำที่ที่เนี่ยแหละแล้วก็ ถูขี้ไคลถูสบู่เรียบร้อยผมก็กลับบ้านเลย เพราะมันจะมืดแล้วนะผม พระจันทร์ออกแล้วพระจันทร์ โอเค ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเจอกันนะผมสวัสดีครับ นี่เลย เพื่อนๆกำลังเข้าป่า นะผม นี่วันนี้เรา อยู่ในป่ากันอีกแล้ว ไม่รู้ทาง อยู่ไหนบ้างไม่รู้นะมันเนี่ยไปมั่วแล้วเนี่ย มาคนเดียวอีกต่างหากนะผม นี่ บรรยากาศนี่ป่ารกเลยนะ เพื่อนๆดูครับผม โอ้โหไปทางไหนนี่ทางอยู่ไหน นี่ทางกำลังจะกลับบ้านแล้วนั่นเนี่ย